มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย
หน่อไม้วัยรุ่นตัดอุ่นๆ จากกอข้างสระ ผักกะแยงนากับย่านาง ทั้งปลาแดกนัว ข้าวเบื่อลงเติมพร้อมเห็ดขอนแล้วคนในทั่ว แกงจากครัวเถียงนาโคกป่าคุ้ง ตำบักหุ่งใส่ปูดองและปลาแดกตวง มื้อนี้เพิ่นควงปิ้งปลาดุกปิ้งกบลงพุง แกงใส่พาข้าวพี่น้องเฮาพ่อแม่ป้าลุง ของกินบ้านทุ่งปรุงใหม่ๆ คิดฮอดอ้ายกะยังว่า กดเบอร์โทร